มีปัญหาเรื่องครอบครัวก็ไม่น้อย นะครับ สารพัดปัญหาที่จะทำให้เขาหลุดจากระบบการศึกษาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการให้ เรื่องทรัพยากรจึงเป็นเรื่องที่ผมบอกให้เลย สำคัญมากกับคำว่าการศึกษาที่ยืดหยุ่นนะที่รัฐบาลกำลังเริ่มทำ นะครับ เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วผมไปที่ราชบุรี1โรงเรียน3ระบบโรงเรียนสามารถจัดได้ทั้งในระบบนอกระบบและอัธยาศัย นะครับมีโมบายสคูลแล้วก็มีเรื่องของธนาคารหน่วยกิต ต่อไปเด็กนะครับ ที่อยู่ในห้องเรียนเขาจะเรียนทั้งในห้องเรียน เรียนจากคอมพิวเตอร์แล้วก็เรียนจากชุมชน เราไม่จับเด็กขังอยู่ในห้องต่อไป เราจะทำให้การศึกษามันยืดหยุ่น แล้วมันออกแบบเหมาะสมกับศักยภาพความสนใจและความต้องการของเขา เด็กเก่งไปเลยครับเต็มที่ไปเลยแต่เรามีเด็กประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันไปไม่ได้ นะครับเพราะงั้น การจัดสรรทรัพยากรเราจึงต้องดูคำนึงโดยเฉพาะประเด็นสำคัญเรื่อง เสมอภาค เรื่องความเท่าเทียมและต้องเสมอภาคไปในเวลาเดียวกัน นะครับต้องขอบคุณท่านสส ทั้ง3ท่านนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเรื่อง การ communication for change ของสังคมไทย ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่งั้นเหลื่อมล้ำก็พูดกันอยู่นั่นแหละครับ เรื่องค่าใช้จ่ายรายหัวพูดกันมาเป็น10 ปีไม่เคยได้รับการเปลี่ยนแปลงเลย ครั้งนี้ผมยืนยันเลยนะครับว่า คอนเซปต์มันชัดที่สุดละ คือธนาคารโอกาสถนนครูเดินแต่โจทย์คือ ความ เสมอภาคในเรื่องงบประมาณและทรัพยากร เราต้องผลักดันให้สำเร็จให้ได้นะครับ ผมมั่นใจ ว่าการขับเคลื่อนครั้งนี้เราจะประสบความสำเร็จเพราะอะไร เพราะเรามีพันธมิตรที่เข้มแข็ง นะครับมีกระจกมูลนิธิกระจกเงาซึ่งเป็นองค์กรเอกชนซึ่งโปร่งใส เห็นโจทย์ มองไปข้างหน้า ผมขออนุญาตยกตัวอย่างตอนเปิดเทอม เสื้อผ้ามือสองเท่านั้นนะครับทำให้เกิด การผ่อนปลนเรื่อง เด็กสามารถแต่งกายชุดปกติมาโรงเรียนได้ เพราะฉะนั้นมูลนิธิกระจกเงาเนี่ยเป็นองค์กรเอกชนที่ได้รับการยอมรับ นะครับได้รับความเชื่อมั่น แล้วทุกคนนะครับสามารถจะนำทรัพยากรที่ตัวเองเหลือมีเหลือใช้อะไรต่างๆบริจาค เราก็จะเป็นตัวกลางในการจัดการลงไปสู่จากบนลงไปสู่ล่าง จากคนที่มี โอกาสมากไปสู่คนมีโอกาสน้อย เราจะเห็นความเป็นมนุษย์ที่ช่วยเหลือเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน เรามีไทย PBS มี ALTV ช่อง 4 ซึ่งเป็นช่องสำคัญของนิเวศการเรียนรู้ เป็นเรื่องของการ สื่อสารในเรื่องของการเปลี่ยน mindset ของผู้คนในสังคม ต่อไปนี้เรื่องการสื่อสารเราจะต้องพยายามเปลี่ยน mindset ของผู้คนว่าเฮ้ยการศึกษามันไม่ใช่เรื่องของรัฐอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของเอกชน เป็นเรื่องของท้องถิ่น เป็นเรื่องของครอบครัว เป็นเรื่องของนักการเมืองที่ต้องรับภาระและรับเป็นโจทย์ใหญ่ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไทย PBS จึงเป็นสื่อสำคัญที่เปลี่ยน mindset ของคนในสังคมไทยนะครับ ให้กลับมาดูว่า คุณจะปล่อยการศึกษาให้เป็นไปอย่างนี้ต่อไปหรือ แล้วคุณก็มานั่งบ่นว่าสังคมเต็มไปด้วยยาเสพติด เต็มไปด้วยโจรผู้ร้าย เต็มไปด้วยปัญหาสังคมมากมาย การศึกษาต่อไปนี้ การมีส่วนร่วมและความมีเจ้าของเป็นสิทธิของทุกคนครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงจึง ค่อยๆคลี่คลายและเราจะเห็นผล เราจะสู้กับปัญหาเรื่องทรัพยากรอย่างไม่ลดละ และเราจะสู้จนกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงตัวบัตเจ็ตให้ได้ นะครับ ท่าน ผู้ช่วยผู้จัดการนั่งที่นี่พยักหน้าคุณเชียเราสู้มา 5-6 ปีนะครับ กว่าจะได้มติคณะรัฐมนตรีเรื่อง การศึกษาที่ยืดหยุ่นช่วยเด็ก drop out ประมาณ 1,200,000 คนให้กลับสู่ระบบโรงเรียนได้ ถ้าเราทำเรื่อง เด็ก drop out 1,200,000 คนสำเร็จ เราก็ทำเรื่องทรัพยากรเรื่องงบประมาณให้เกิดความเสมอภาคและเท่าเทียมกัน ถ้าเงินมันลงไปสู่ตัวเด็ก แล้วคิดถึงความยากจนถูกไหมครับ เรื่องเด็กชาติพันธุ์นะครับ เรื่องของเด็กอี เรื่องของเด็กศูนย์ เรื่องของอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เราจะเห็นความงดงามของความหลากหลายแตกต่าง แล้วการศึกษาเนี่ยมันจะค่อยๆไป รัดตัวออกแบบให้เหมาะสมกับชีวิตความคิดของเด็ก รัฐไทยต้องใจกว้าง รัฐไทยต้องมีความสามารถและอิสระเขาบอกอีก3 นาทีนะครับ ครับได้ครับจะจบแล้วครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เราจะต้องพยายามทำนะครับในแง่ของ ตัวบัตเจตที่จะต้องเปลี่ยนแปลงที่ส่วนกลางนะครับเพราะงั้นพูดง่ายๆคือ การศึกษาเรียนฟรี 15 ปี เรามีสวัสดิการให้เด็กไทยทุกคน แต่เราจะต้องมีสวัสดิการเฉพาะกลุ่มของเราในกลุ่มเปราะบางกลุ่มยากจนที่เกิดขึ้นไม่ยาก ค่าเดินทางค่าอาหารเช้า ค่าอะไรต่างๆเยอะแยะเลยที่เด็กพวกนี้จะต้องใช้ในเรื่องของการเรียนต่อ แล้วเรียนไปอย่าง สุด ความสามารถอย่างน้อย เด็กทุกคนต้องจบการศึกษาภาคบังคับ นะครับเพราะงั้นการเปลี่ยนแปลงเรื่องงบประมาณเรื่องทรัพยากรจาก ส่วนกลางจึงเป็นเรื่องที่ผมฝากท่านด้วย นะครับท่านสส ซึ่ง ผมเรียนให้ทราบเลยนะครับว่าเรามีความหวังกับท่านมาก ประเด็นที่สองนะครับอยากให้ท่านช่วยเราสักนิดหนึ่งนะครับว่า ถ้าภาคเอกชนกับท้องถิ่น ซึ่งเขาอยู่ใกล้ชิดแล้วเขาเห็นปัญหาแล้วเขาวิลลิ่งที่จะ มาช่วยเรื่องการศึกษา นะครับเราจะปลดระเบียบยังไง เอกชนนะครับถ้าเขามั่นใจว่าคุณชี้เป้าแม่น คุณเอาเงินที่เขาบริจาค มันโปร่งใสแล้วมันเกิดเอาผลเอาคำแล้วเกิดเห็นการเปลี่ยนแปลงกับตัวเด็กเขาเต็มที่กับเราเลยครับ ไม่ว่าจะ KFC ไม่ว่าปตท.ไม่ว่าจะ ภาคเอกชน สภาหอการค้าเป็นตัวอย่างที่ดีนะของคนรุ่นใหม่ที่เริ่มกลับมามองจังหวัดตัวเองพื้นที่ตัวเอง เฮ้ยเราจะปล่อยให้เด็กมันเติบโตขึ้นแล้วก็ออกนอกระบบ3 เดือนก็กลายเป็นยุวอาชญากรแล้วก็กลับมาทำร้ายสังคมทำร้ายครอบครัวได้ งั้น งานการศึกษาของภาคเอกชนจึงสำคัญอย่างยิ่ง ท่านช่วย ท้องถิ่นนิดหนึ่งได้ไหมครับท้องถิ่นกับสตง.มันเป็นอริกัน นะครับ ท่านช่วยปลดระเบียบ ไม่มีใครหรอกครับ ที่จะรักลูกหลานเขาเท่ากับคนในท้องถิ่นคนที่เป็นสสในจังหวัด นะครับการทุจริตในส่วนท้องถิ่นมีแค่ 1 ถึง 2-3% เท่านั้นเอง น้อยมากแต่เวลามันมีเรื่องขึ้นมา ขาว เฉาโชไปหมดเลยแล้วมันทำลายภาพลักษณ์ของส่วนท้องถิ่น เราจะทำยังไงให้กระทรวงศึกษา ปลดล็อกเรื่องระเบียบเรื่องกฎเกณฑ์แล้วให้ภาคเอกชนเข้ามาช่วยเหลือนะครับภาคท้องถิ่นเข้ามาช่วย ต่อไปแนวโน้มเรื่องอาหารเช้าจะเกิดขึ้นกับเด็กเปราะบาง ค่าเดินทาง ต่อไปครูอาจจะไม่ต้องทำเรื่องอาหารกลางวันอาหาร เช้านะครับเพราะจะให้ท้องถิ่นทำทั้งหมด แต่ท้องถิ่นก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับในเรื่องของ ความถูกต้องความโปร่งใส นะครับเขา ยกป้ายครั้งแล้วครับก็ต้องขอบคุณนะครับ ที่ได้มีโอกาส มา พูดจาแลกเปลี่ยนท่ามกลางสายฝนที่ชุ่มฉ่ำและผม อยากให้สิ่งที่เรามาร่วมกันวันนี้ทั้งสามฝ่ายทั้งการเมืองก็ฝ่ายข้าราชการ มันเกิดความงอกงามในเรื่องทรัพยากรเพื่อเด็ก ของคนไทยทุกคนครับขอบคุณครับ